ตอนนี้นะครับน็อตอยู่บ้านน็อคดาวน์นะครับจากโครงการบ้านน็อคดาวน์บัวขาวนะครับ หลังด้านหลังน็อตตรงนี้นะครับจะเป็นหลังที่ไซส์ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาเลยนะครับผมสำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับจะอยู่ที่เก้าเมตรห้าสิบนะครับและด้านข้างอยู่ที่เก้าเมตรห้าสิบครับผม สำหรับด้านหน้าตรงนี้นะครับตามที่เราเห็นเลยนะครับจะเป็นการมาต่อนะครับของตัวบ้านน็อกดาวน์เนี่ยทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันนะครับผมอันนี้จะเป็นชิ้นที่หนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็มีตรงด้านหลังอีกนะครับผมอันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้านะครับบันไดทางขึ้นทั้งหมดอ่าสามขั้นนะครับผมแล้วก็ระเบียงด้านหน้าเต็มนะครับแต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมด้านข้างก่อนนะครับผมอ่า ถ้าเราสังเกตจากด้านหน้านะครับตัวเสาบ้านนะครับทุกจุดเลยเนี่ยเราจะใช้กระเบื้องลายหินนะครับตกแต่งเนี่ยเต็มเลยนะครับเต็มแผ่นเลยนะครับผมหลอดไฟนะครับทั้งหมดสี่จุดนะครับนี่เลยนะครับ สวยงามแข็งแรงทนทานนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านข้างของตัวบ้านนะครับด้านข้างของตัวบ้านนี่ก็จะไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ ความยาวอยู่ที่เก้าเมตรห้าสิบนะครับผม ด้านข้างนี้จะเป็นห้องนอนส่วนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่สองนะครับ เสานะครับด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยเราตกแต่งโดยใช้กระเบื้องลายหินเหมือนเดิมนะครับผมขอบบัวสีขาวสวยงามนะครับสีตัวบ้านนะครับเลือกได้หมดเลยนะครับว่าเอาสีไหนนะครับผม คุณภาพนะครับอายุการใช้งานสิบห้าปีขึ้นแน่นอนครับ อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยเราจะเป็นห้องน้ำนะครับอยู่ตรงกลางบ้านนะครับผมห้องน้ำเนี่ยคือได้ไซส์ใหญ่เลยนะครับห้องน้ำสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ แล้วก็ตรงด้านหลังของห้องน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับแล้วก็หน้าต่างระบายอากาศนะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ส่วนของจ้ำไฟนะครับผมจ้ำไฟเราได้ต่อไฟเรียบร้อยนะครับผมนี่ต่อไฟเข้าตัวบ้านนะครับต่อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือเจ้าของบ้านอยู่อาศัยแล้วนะครับผม อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับของตัวบ้านตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับอ่ะ จะคล้ายกับด้านนู้นเลยนะครับผมสังเกตว่าก่อนที่จะ นำบ้านมาติดตั้งนะครับเราได้ บอกแจ้งครับผมแจ้งให้กับเจ้าของบ้านนะครับในการเตรียมรากฐานรอไซต์นี้เลยนะครับผมโดยการเทปูนรอนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผมสำหรับเสาของตัวบ้านเนี่ยนะครับผม เสาเสาค้ำนะครับทั้งหมด สี่สิบสองจุดเลยนะครับผมและเสาบ้านเนี่ยนะครับทำเป็นเสาคู่นะครับผม ตามแนวของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับ จะสังเกตว่าความแข็งแรงคงทนเนี่ยคือหายห่วงนะครับผม อืมไม่ว่าลมจะมาแรงขนาดไหนครับก็คือบ้านก็ยังอยู่นะครับอายุการใช้งานสี่สิบปีขึ้นบวกบวกนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของ terrace หน้าบ้านนะครับผม terrace หน้าบ้านตรงนี้นะครับจะมี daylight ทั้งหมดหกจุดนะครับด้านบนนะครับผมความสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบนะครับ พื้นที่ของ terrace ด้านหน้าตรงนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรคูณเก้าเมตรห้าสิบนะครับได้พื้นที่เต็มๆเลยนะครับผม สำหรับการเข้ามาในตัวบ้านตรงนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ Welcome นะครับผมห้องโถงตรงนี้นะครับผมให้ความรู้สึก กว้างขวางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับ Daylight ตรงกลางบ้านตรงนี้นะครับทั้งหมด สี่ จุดนะครับผมเรามีปลั๊กไฟให้ลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับ ทางเข้ามาก็มีเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้เราเดินในส่วนของอ่ารอในการติดตั้ง Air Condition นะครับผมเราเดินไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ตู้ไฟใช้อย่างดีนะครับผมอ่ามี safety cut ด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ตรงกลางบ้านตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ ติดตั้งทีวีนะครับสำหรับติดผนังได้ตรงนี้นะครับ สามารถวางได้เลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ ผมตรงนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ห้องนอนที่สองนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนที่สามห้องนอนที่สี่นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้นะครับ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำใหญ่เลยนะครับผมอ่า ส่วนนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะครับ อ่า ไซส์อยู่ที่สามคูณสามเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมการตกแต่งกระเบื้องอะไรก็จะคล้ายๆกันนะครับผมการวาง layout ก็คล้ายกันเลยนะครับ ในส่วนของปลั๊กไฟมีมาให้ตรงนี้นะครับ มีทุกมุมเลยนะครับ ผมสามารถที่จะชาร์จไฟทำงานได้ทุกมุมเลยนะครับผมตรงนี้เราก็เดินไฟสำหรับการติดตั้ง Air Condition มาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ส่วนห้องนอนที่หนึ่งนะครับผม สามคูณสามนะครับกว้างมากเลยนะครับผม อันนี้สามารถที่จะวางเตียงขนาดไซส์ห้าฟุตได้นะครับผม อันนี้เป็นที่นอนมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเตียงอ่าคุณลูกค้าจะมาทีหลังนะครับผมอ่า ส่วนตรงนี้นะครับ อีกห้องหนึ่งนะครับผมอ่า เป็นห้องนอนที่สองแล้วนะครับผม layout ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมอ่า สำหรับบางท่านก็จะสอบถามนะครับแล้วฝ้าเนี่ยสามารถเลือกรูปแบบได้ไหมนะครับ เลือกรูปแบบได้นะครับ ผมว่าจะเอาเป็นหลุมสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หรือว่าเป็นอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสเต็มห้องเลยก็ได้นะครับ ก็สั่งได้หมดเลยนะครับ กระเบื้องสีอะไรต่างๆ คือเลือกได้หมดเลยนะครับ ตามความชอบเลยนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำเนี่ยคือเรียกได้ว่า อ่า กว้างนะครับ อาบน้ำชิวๆเลยนะครับผมแล้วก็ อ่ามีซิงค์นะครับสองตัวนะครับ ใช้งานพร้อมกันได้เลยนะครับ กับคุณแฟนตรงนี้นะครับ ผมนี่เลย สามารถเปิดได้นะครับผมสามารถที่จะวางเป็นอุปกรณ์นะครับเมคอัพหรือว่าครีมอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับผมนี่เลยเปิดได้ทั้งสองฝั่งครับตรงนี้ก็เปิดได้นะนี่เปิดได้นะครับผมอ่า อันนี้ในขั้นตอนของการ อ่าเก็บ detail นิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นส่วนของซิงค์ล้างหน้าแปรงฟันนะครับผมแล้วก็ด้านบนของกระจกตรงนี้นะครับ จะมีปลั๊กมาให้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับมีให้นะครับผม มาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของอ่าชักโครกนะครับ เราใช้ของเวอร์โนนะครับ อย่างดีเลยนะครับ แบบกดนะครับ ระบบล้าง นี่มีมาให้นะครับผม ตรงนี้เป็นส่วนของอาบน้ำนะครับ นี่เลยนะครับผม ลูกค้าก็ request ว่า อยากได้พื้นที่ห้องน้ำที่กว้างขวางตรงนี้นะครับ แล้วก็บริเวณของอาบน้ำตรงนี้นะครับผมเราก็ทำเป็นแบบว่าธรณีขึ้นมาตรงนี้ให้นะครับ ลูกค้า แล้วก็ลูกค้าก็จะติดตั้งเป็นผ้าม่านสำหรับอาบน้ำทีหลังนะครับผมอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่าระบายน้ำนะครับในห้องในห้องน้ำนะครับ ผมมี อาบน้ำอะไรสบายเลยนะครับ ผมน้ำไม่ไม่ขังไม่อะไรทั้งหมดเลยนะครับอ่ะตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้เรามีให้สองจุดนะครับ ผมก็คือจุดสำหรับ shower นะครับมีจุดระบายน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับห้องน้ำนะครับ มีสองจุดตรงนี้ให้เลยนะครับผม ลูกค้าชอบไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ก็สั่งออกแบบได้หมดเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับห้องน้ำเนี่ยเลือกลายกระเบื้องได้นะครับ ผมกระเบื้องเนี่ย นอกจากจะเลือกลายพื้นแล้วนะครับ ผนังตรงนี้นะครับกระเบื้องเราให้เต็มพื้นที่เลยนะครับผมตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับตั้งแต่ขอบบัวลงมาจนถึงนะครับเกือบติดเพดานเลยนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ พื้นที่เต็มขนาดนี้เลยนะครับ ผมกว้างขวางขนาดนี้ คุ้มเกินคุ้มนะครับนี่มาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สามที่สี่พร้อมกันเลยนะครับผมอ่า ฟืบนะครับ อันนี้จะเป็นห้องนอน ที่สามนะครับ ผม layout ก็จะคล้ายกันนะครับ ต่างที่มุมบ้านเฉยๆนะครับผมอ่ะ ลูกค้าจะ request นะครับ layout เหมือนกันเลยนะครับลายกระเบื้องที่คล้ายกันเลยนะครับ รูปแบบของฝ้าเพดานก็เหมือนกันเลยนะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการส่วนใดที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็สั่งได้ครับไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เป็นห้องนอนแล้วนะครับ ก็จะ layout คล้ายกันรีวิวไม่ รีวิวเหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็นส่วนของที่นอนแล้วนะครับ ผมอาจจะ อ่าใช้งานจริงแล้วนะครับ อยู่อาศัยจริง ๆ แล้วนะครับ ผมมาในส่วนนี้นะครับ ก็เดินในส่วนของอ่าสาย Air Condition ไว้รอแล้วนะครับ ผมปลั๊กไฟเนี่ยมีให้ทุกจุดนะครับ เราใช้ปลั๊กอย่างดีนะครับ ผมเป็นของ G-Safe นะครับอ่าปลั๊กก็ G-Safe นะครับ ตู้ไฟก็ G-Safe นะครับ แต่ถ้าเกิดมีตู้ไฟปลั๊กไฟ อะไรต้องการแบบว่าเป็นสปอนเซอร์ก็แจ้งได้นะครับผม <laughs> สามารถแจ้งได้นะครับอ่า เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับบ้านน็อกดาวน์ไซส์ใหญ่หลังนี้นะครับ หลายท่านก็มีคำถามแล้วนะครับผมราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมก่อนที่จะบอกราคานะครับสำหรับไซส์นี้นะครับผมอยู่ที่ความกว้างความยาวอยู่ที่ เก้าจุดห้า เมตรคูณ เก้าจุดห้า เมตรครับผมระเบียงใหญ่นี่นะครับ สาม เมตรคูณ เก้าจุดห้า เมตรนะครับมี สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำแล้วก็ หนึ่ง ห้องโถงนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาทครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะครับยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับ ยังไม่รวมรากฐานนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมบ่อเกิดนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้านะครับ โทรมานะครับ ภายในปีนี้เลยนะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ เรามีราคาพิเศษให้ท่านนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทถ้วนเท่านั้นเองเลยนะครับผมอ่าสำหรับท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับหลังนี้นะครับ ก็สามารถโทรได้ที่เบอร์นี้เลยครับ เป็นเบอร์ของคุณน็อตแล้วก็คุณเอ็มเลยนะครับผมอ่า Okay, thank you so much for your attention and order the house from บ้านน็อคดาวน์บัวขาว If you have any questions about the house, you want to know more details, want to know um, how to order with us, you can contact these telephone numbers. Thank you again for watching and don't forget to subscribe นะครับ เร็วๆนี้นะครับไม่เกิน สิบ วันนะครับ ทางร้านเนี่ยจะมีแบบบ้านใหม่นะครับผม แล้วก็เราจะมีการจัดโปรนะครับ หลังพิเศษนะครับไม่เกิน สิบ วันนี้นะครับ จะเป็นการส่งฟรีนะครับอ่าหนึ่งร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ เราจะเป็นการส่งฟรีนะครับ ถ้าเป็นแบบไหน ไซส์ไหน ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรารอติดตามชมเร็วๆนี้นะครับผม แต่หลังนี้นะครับ ราคา หนึ่ง ล้านบาทถ้วนนะครับ โทรมาภายในปีนี้นะครับผม แล้วเจอกันนะครับผม สวัสดีครับ หลังจากที่เราได้รีวิวแล้วนะครับผมเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ ความรู้สึกของลูกค้านะครับ ว่าเจ้าของบ้านเป็นยังไงบ้างครับคุณลุงหลังจากที่ได้รับบ้าน ความรู้สึกแรกที่เจอบ้านโอ้เป็นยังไงถูกใจบ้างไหมครับ
ถูกใจครับดีใจพร้อมที่ลูกเพิ่นเฮ็ดให้ได้
อ๋อ อื
เออ
ม
บ่เคยคิดว่าสิได้จั่งซี้จักเที่ย
อืมสเปคแข็งแรงถูกใจด้วยใช่ไหมครับคุณลุง
ครับ ครับ อั่น เหลียวเบิ่งก็ก็ว่ามันสิคงทนอยู่ครับ เพราะว่าเหล็กมันหลาย
อืม
เหล็กมันหลาย
ครับผมสั่งบ้านแล้วได้รับบ้านจริงเลยไหมครับ
อืมได้รับจริงครับ
อืม
ตามกำหนดครับผม
เห็นไหมครับ confirm confirm เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ได้รับตรงเวลา
ครับ
สั่งบ้านได้บ้านด้วยนะครับ
ครับ
โอ้สวยถูกใจนะครับผม
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดมีลูกค้าท่านอื่นสนใจเนี่ยอยากจะขอเข้ามาชมเนี่ยจะได้ไหมครับคุณครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เข้ามาชมได้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับรบกวนคุณลุงฝากถึงลูกค้าที่กำลังตัดสินใจว่าอ่ะฉันจะซื้อบ้านกับบ้านน็อคดาวน์บัวขาวเนี่ยต้องยังไงดีครับผม confirm มาหน่อยครับว่าสั่งบ้านได้บ้านจริงๆนะหรือยังไงครับคุณลุงเชิญด้านกล้องเลยครับ
ครับ เพิ่น
อืม
เพิ่นเฮ็ดอีหลีเด้อครับเด้อเรือนนี่
อืม
เพิ่นเฮ็ดมาส่งตามนี้อีหลีตามราคามันน่ะ
ครับผม
ราคาล้านก็เป็นล้าน ราคาสองล้านก็ใหญ่กว่านี้ เออ
<laughs> ครับผมได้ครับผม
ครับ
โอเคครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ไว้ใจบ้านน็อคดาวน์บัวขาวครับผม
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
<laughs>